ครับวันนี้มาสตาร์ทเครื่องตัดหญ้ากันน้ำมันไม่มีนะครับทิ้งไว้นานเกิน2 เดือนนะครับตัวนี้น่าจะประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะเติมน้ำมันเข้าไป ดูหยักใยด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทไปพร้อมๆกันเลยเพราะว่าช่างก็ไม่ได้สตาร์ทนานนะเดี๋ยวมีวิธีว่า ใครที่ทิ้งไว้นานๆไม่ได้สตาร์ททำยังไงนะครับ คลิปนี้มีวิธีบอกนะ เดี๋ยวจะเริ่มมาตัดหญ้าแล้วหมดหน้าฝนแล้ว โอเคก็เติมประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองดึงดูนะครับลองดึงดู ก็ เปิดขึ้นมาเลยนะ เปิดนะครับเปิดสวิตช์ คันเร่งค้างไว้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ขึ้นนะครับ ก็คือทิ้งไว้นานเกินนะครับทีนี้ วิธีทำยังไงดี ทำยังไงดีเอ่ยก็ หลักๆเลยก็ ถอดสายยางออกนะครับ เส้นนี้นะ น่าจะเส้นนี้นะ แล้วก็ใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันเราจะเติมเข้าไปนะครับ หากาที่มันเป็นปากแหลมๆ
ก็คือน้ำมันมันไม่ขึ้นมาที่สาย
ใช่ครับถ้าเราสตาร์ท ฝืนๆไปมากๆมันจะรวนนะจะมีปัญหา ช่างก็ บอกไว้ก่อนสำหรับใครที่ไม่ติดนะครับสำหรับคนที่ไม่ติดนะครับ คนที่สตาร์ทแล้วไม่ติดนะ เนี่ยให้ไล่อากาศอย่างนี้นะครับเห็นไหม อากาศเขาเริ่มหมดฟองแล้วนะ นี่ เห็นนะพออากาศเขาเริ่มหมดฟอง ไม่ได้ เราต้องบีบไว้ด้วยนะครับ มือไม่ถนัด เดี๋ยวเอามือนี้ดีกว่า นะแล้วบีบไว้ ดึงเลยนะครับ ยังไม่ได้ เดี๋ยวลองอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวไปหาสายยางเล็กๆแบบนี้มาก่อน ครับ ก็ได้สายยางแล้วนะครับ เป็นท่อยางยืดของรถยนต์นะครับ เป็นท่ออะไรก็ได้นะครับ ที่น้ำมันมันไม่รั่วนะ มาสวมให้พอดีตัวนี้นะครับ โฟกัสเข้ามา เห็นไหม เป็นการ
ไล่น้ำมันเข้าไปนะคะ
เอาน้ำมันเข้าไปนะครับ
เอาน้ำมันเข้าระบบนะคะ เหมือนกับแบบเราไม่ได้ใช้งานนานนะคะ ในระบบเขาไม่มีน้ำมันเลยนะ ตัวท่อก็ไม่ดูดขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวท่อใสๆเห็นไหม ของก็จะกรอกน้ำมันเข้าไปในระบบเขานะคะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนาะ มาดูวิธีนี้เด็ดขาดนะคะ ยังไงก็ติดนะ
ท่อแตก
ใครดูแล้วแชร์ได้เลยนะคะ วิธีนี้ใช้แล้วได้ผลจริงๆนะคะ อันนี้คือ
ตัวนี้คือปิดนะครับ ตัวนี้แบบนี้คือเปิดนะ แล้วเปิดสวิตช์
เปิดสวิตช์ไปเลยนะ เดี๋ยวเครื่องเขาจะเดินเลย
ก็ปิดกับเปิดสลับกันนะครับ ตามมาเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่ชุดมาเต็มที่แล้วจะมาตัดนะครับ คลิปนี้ก็สอนสตาร์ทเครื่องนะครับ ที่ทิ้งไว้นานแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ